จะเบาหวานขึ้น
สวัสดีเออเออ
ความดันอย่าให้ขึ้น
ขอให้ จ้า
ขอให้พี่ยูโรเดินทางปลอดภัยนะคะจากขอบคุณมากๆสิ่ง
ค่ะ
ขอบคุณ
ดีๆ
ที่
ค่ะ
มอบสิ่งดีๆให้พวก
อันนี้ก็
ถือกล้องให้
เรา
อันนี้ยังไม่
พี่ยูโรหน่อย
ก็ขอให้คุณยูโร
ได้กลับประเทศนะแต่ว่าเพิ่นจะกลับขอนแก่น
คืนไปหาคุณยูโรร้อย
อ๋อไปเอาของฝาก
อันนี้ก็แกะดำจะเข้า
เท่าพันเท่า
อ่ะถือกล้อง
มามา
ฉาก
พี่ยูโรอ่ะ
มามาแล้ว
กลับตอน
แกะดำ
มามา
เย็นค่ะ
นะ อันนี้
มา
เราถือกล้อง
แกะดำนะ อันนี้แกะดำ
อันนี้แกะดำ
หมดหรือยังหมดหรือยัง
เหลือเสือคนสุดท้าย
แกะด
เสือก่อนพี่ยูโรแล้ว
ทำไมไม่ใส่
ย้อมผมย้อมผม
ดอนหน้าถากเหมือนเขาอ่ะ
ย้อมผมเดี๋ยวจะไปใส่อยู่ครับ
อ่ะกันนะเกิดพอ
ำเพราะว่าคุณยูโรก็
ค่ะค่ะ
แต่ยังโจรตัวกัน
จะกลับเยอรมันเลยก็แบบ
ก่อนให้ดูหน่อยนะเสือมา
อืม
ใจหายเนอะเราก็แบบ
ก็ลาว
อืม
ยาวไปเลยไง เพราะมัน
ย่าเอามาด้วยเดี๋ยวมันจะเป็นข่าว
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ก็วันศุกร์ใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะเป็นข่าวถ้า 2 ต่อ
อืม
2มันจะเป็นข่าว
โอ้ย
เดี๋ยวพ่อมืดออกมาเดี๋ยวพ่อมืดออกมา
มีหึงเหรอมีหึงเหรอ
เดี๋ยวพ่อมืดมา
วิอะไรก็ไม่รู้ อยู่ใกล้ผู้ชายเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
โอ้
มืดออกมายังมืดออกมายัง
ไฟช็อต
ย
เดี๋ยว
อืม
มันไม่มาหรอก
เดี๋ยวพ่อมืดมา
โอ้โหเดี๋ยวเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวเป็นข่าวนะ
มันตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5หมดยังของพี่
อะ
หมดเวลายัง 60ยัง
เขารอ1 ชั่วโมงนะ
ของพี่เหรอยังไม่หมดค่ะยังเหลืออีกสอง
อีกกี่นาที
เวลา
สาม
อีก 2-3
มันช่างนาน
ปิด
นาที
จริง
ได้แล้ว
อีกสอง
ลงเลยใช่ไหม
ลงบ่อ๋อ FC ช่องพี่ยูโรนะคะพี่ยูโรบอกว่าขอลงไลฟ์ก่อน
มีคนคอมเมนต์ไหม
สวัสดีค่ะ
แอดมินอยู่ตั้งหลายคนน่ะ
แอดมินแอดแอนลงให้พี่ยูโรนะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
จ้า
ไม่กลับนะบางกล้วยเพลงนี้กำลังดังอยู่เลย
โอ้นี่
ไปอ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่นะ
ขึ้นเลยนะ
พี่โรอยู่อำเภออะไร FC
อาหาร
ไป
ถาม
ไป
ฮะ
อยู่อำเภอเมือง
อืม
เป็นคนขอนแก่นแต่ก็เป็นคนในเมือง
นะคือคนในเมียง
เมืองเก่า
เออ
อะไรอำเภอเก่า
871
โอ้ยนี่ไง
ตำบลเมืองเก่า เมือง
ที่ออกงวดเมื่อกี้น่ะ
อำเภอเมืองเก่า
เหรอ
87 นี่
อำเภอเมืองนะคุณผู้ชม
เหรอ
พี่ยูโรถ้าซื้อเลขทะเบียนรถตัวเองยัง
อำเภอเมืองเก่า นะฮะอำเภอเมือง
ไม่ได้ซื้อ
นานว่าแล้วเชียว
ตามทุกงวดแต่เวลาเราไม่ตามมัน
นะ
ออก
ไป
ออก
ยาชิตั้งกล้อง
ลง
ของดาด้าไม่มีเน็ตนะดาด้าไปไหนเนี่ยขยายหมุนเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวเนี่ย
มา ยาชิตั้งกล้องอยู่ตรงนี้แล้วมาถ่ายตรงนี้
แล้วดาด้ายังไม่มาเลยนี่
ถ่ายรถพี่โรมา
ทำไมอ่ะ
ดาด้ามีอะไร
ไม่วิวมันสวยดี
รอพริกรอพริกรอพริก
เออเพราะดาด้ารอดาด้าอยู่ดาด้าไปเก็บของมาฝาก
เก็บพริกอยู่
ดาด้าไปเก็บพริก
เขาบอกว่าเขามีพริกแต่เขาจะไปเก็บ
วันก่อนฝากไปแล้วของเรา
จ้า
วันก่อนฝากไปแล้ว นะ
แบตหมดเร็วเร็วเสือ จริงนะ
ไลฟ์สดแบตหมดไว้
แบตหมดเร็วมากดูสิ
อืม
เต็มอยู่นะพี่ชาร์จมาวันนี้ดูเด็กเดี๋ยวแค่นี้
นั่นแหละ
วันนี้เดี๋ยวจะไปช่วยยกตู้เย็นนะวันนี้
ถ้าไลฟ์ก็ได้สองไลฟ์ก็แบ ตหมด
ตู้เย็นพ่อมืดบ่
เออพอมืดย่าชีก็อยากไปด้วย
ทะเบียนอะไรนะ
ก็เห็นลุง
โอ้ยไปได้ไปแป๊บเดียว
ทะเบียนอะไรนะแอน
พี่แอนก็เห็นลุงยกคนเดียววืบขึ้นเลย
ค่อยนี่แหละ เรียนค่อยนี่แหละ
ทะเบียนเลย
นี่ค่ะ
9871
นี่ไงออกไปแล้ว
เออ
ตอนนี้เหลือ91แล้ว
อืม
เออ
มีไหมย่า
เสียงอะไรอ่ะ
พี่โร พี่โรระหว่างรอดาด้าไปหาเห็ดก่อนไหมเนี่ยแถวนี้เห็ดเยอะ
เออไป
เอาอีกแล้วมีเห็ดเหรอ
ไปเราจะได้อีกหนึ่งคลิปเลย
เอา
นี่แหละเห็ดนี่แหละเอาวันนั้นเอานี่แหละที่เสือกระโดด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 
เดี๋ยว ถ่ายรูปกลุ่มไว้ด้วยนี่ไง
เสียงอะไร
FC บอกให้ถ่ายรูปกลุ่มไว้ด้วยเดี๋ยวรอดาด้ามาก่อนค่ะ
รอดาด้า
เราดาด้าต่อ
จ้ะ ไปเดี๋ยวดูเห็ดก่อนดูเห็ดก่อนมา
เหมือนเสียงโทรศัพท์เลย
เสือตั้งนาฬิกาปลุกเวลา
โอ
อโซ
ตื่น
้ตั้งนานกบไปพี่ไป
นี่คือเวลาตื่นปกติแต่วันนี้ตื่นเช้า
พี่หาเห็ดก่อน
ได้ยินเสียง
เออนี่แหละเห็ดนี่แหละสนุกเลย
เสือ ได้เห็นไหม
มันนอนอิ่ม
เมื่อวานพี่ยูโรก็ได้เชื้อเห็ดเต็มเลยนะไปเพาะ
เห็ดแม่
เสือตั้งนาฬิกาไว้
นี่เวลาตื่นทุกวันไงแต่วันนี้ตื่นไวเพราะนอนไว
เออ
มันไม่มีหล่อนลม
หัวถึงหมอนหลับเลยเมื่อคืน
มันต้องขูด
มันต้องขูด
เออมันไม่มี
เหมือนตรงนั้นเหรอเนาะโอ้โหยิ่ง
ใช่โอ้โหยิ่ง
มันอยู่
ขูดไม่ออก
ขูด
ลึกนะ
จ้า
มันอยู่ลึก
มันอยู่ลึกนะไอ้วันเมื่อวานเนี่ยที่เราเห็น
นี่แหละเอาวันนั้นเอานี่แหละได้เยอะๆนะ
ขูด ต้องมี ก็จะเอาไปทำอะไรอีกกินมันก็ไม่หมด
ไหมก็หาให้มันได้ 8 นาทีไหม
เอาไปทำเชื้อ
จะให้
เอาไปปล่อยเชื้อ
เอาไปปล่อย
ไม่ไหวแล้ว
ไว้ที่
เชื้อ
บ้านสวนคุณยูโร
เปียกแล้ว เสื้อผ้าเก็บพับซักหมดแล้วขี้เกียจเปื้อนแล้ว
เจ้าอัน เอาอันไม่เอาอะไรนะเชื้อเห็ดละโงกนะมาโคโรส
มี
ปีหน้าก็ออกแล้ว
อ้าวนี่กล้องใครนี่
ดาด้าดาด้า
ปีหน้าก็ออก
จะได้ไปเอานานจังเลยไปเก็บอยู่มั้งเนี่ย
ก็เก็บหมดสวนหมดไร่หรือเปล่า
เออ
เออดาด้าไปเก็บ อะไรเนาะหมดสวนหรือเปล่านี่
ยังไม่เห็นใครกินป้าไทยบ้านยังไม่กินเลยหมูอะไรนะ
เจอเห็ดไหมคะ
อ่ะตกลงไปเก็บอะไรมาน่ะ
พี่นีสวัสดีจ้า
ไม่ได้กินอะไร
ว่าอะไร
เสือบอกจำพี่ไม่ได้
ไปตะโกอ่ะ
ดาด้าไปเก็บพริก
เสือจำพี่นีไม่ได้บอก
จำได้แล้วตอบแกแล้วตอบคอมเมนต์ไปแล้ว
เออก็ที่เธอไปกิน นี่ชนแก้ว
นั่นแหละ
เออ
ตอบคอมเมนต์พี่นีไปแล้วแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์พี่นีไว้อยู่ข้างบนสุดเลย
เออ อ
เพราะนึกออกแล้ว
อืม
ทำไมคะ
อ่ะ
ลืมคุณพี่นี
อ่ะอุ้ยตรงนี้วิวสวยมากเราถ่ายรูปกลุ่มตรงนี้แหละ นี่ ตรงนี้เลยเสือขาตั้งกล้องเจ้าเลย
ตรงไหน
ลืมไว้ที่
ใช่
เอา
ข้างหน้า
มาตั้งไหม
ลืมไว้
มาแล้วค่ะพี่ยูโร
ตั้งไหม อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะดา
เก็บอะไรไว้จัง
ทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีแต่ตัวกับหัวใจ
ด้า
เร็วมายืนมา
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ยืน
มีอะไร
อันนี้
มายืน
ด้วยน่ะนะ
พริกสดแล้วก็พริกแห้งยังคงความเผ็ดเหมือนเดิมค่ะ
ยาชีตั้งกล้องแล้วแล้วจะถ่ายรูป กลุ่ม
เลิศขอบคุณมากค่ะ
ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
อ่า
อันนี้ก็คือ
ขอบคุณดาดา
หันหน้าไป
กระเจี๊ยบแห้งค่ะพี่
ฮะ
เออ
กระเจี๊ยบแห้งเอาไปต้ม
ไปต้มเหรอ
กระเจี๊ยบแห้งของฝาก
น้ำหวาน
อ๋อ
จากดาด้า
แล้วก็อันนี้ก็เห็ดละโง
โอ้ฝากอีกแล้วโอ้โห
เห็นแล้วโง่
ฝ
อันนี้เพิ่งฝา
thank
าก
กใช่ไหมเพิ่งฝาก
you ขอบคุณค่ะ
ไม่ฝากแล้วแต่ว่าอันนี้อันอัดถุงแล้วพี่ก็เอาไปแกงได้
เออ
ขอบคุณเอาไปแกงเลย
เลย
เอออ่ะเข้ามาเข้ามา
เมื่อวานนี้ก็แกงแล้ว
ขอฝากเนื้อฝากตัว
ทุกคน อ่ะเข้ามาเร็ว
ค่อยว่า
ด้วยนะคะฝาก
ครับ
ถ่ายทางนี้ติดบ้านยูทูบสวยกว่า
น้องฝากนุ่งด้วยนะคะ
อยากได้ผัวฝรั่งเหรอ
อ๋ออยากได้ค่ะ
ติดบ้านยูทูบแล้วก็ติดรถแกด้วยกิ้งเนี่ยไปดู
หามาฝากสักคนก็ดีนะคะ
อุ้ย
ดีไปส่องสวย
อยากได้ผัวฝรั่ง
พี่ดูหน้าหนูก่อน
เอามุมไหน
ถ้าเราอยู่อย่างนี้เราเอา
อ๋อ ยืนเฉียงมาทางนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว ต้องถามว่าไหวเหรอ
โอเคก็ดีนะเดี๋ยวไปดู
เอ้ยอันนี้ยังไหวค่ะ
ยาชีจะถ่ายรูปกลุ่มเข้ามาไหม
มุมกล้องก่อน
เขาบอกว่าหันมาทางบ้าน YouTube
เออติดรถแก
เออ
ไม่ไอ้นี่มันสวยไงวิวไง
ด้วย ไปดู
ยังอยู่ทางบ้านก็มีแต่ว่า
ก็สองมุมเลยสอง
เออมาตรงนี้ก่อนหนึ่ง
มา
จะมีใครไปกินไหมเนี่ยขนมจีน
อ๋อนี่ไงมุมนี้สวยโอเคเอาสองมุมเอาสองมุม
กินอะไรคะ
เนี่ยมุมนี้สวยมันอยู่ต้นยางด้วย
ขนมจีนไม่ได้ทำขนมจีนไม่ยาตีนไก่
อ๋อ
ไง ไปไหนนี่ไปไหน
อ่ะ ไป
นี่อย่าป้าดาอยู่ตรงนี้
เอาสองมุมเลยมุมหาเห็ดกับมุมบ้าน
ก็เอามุมนี้ไหมนี่ เรายืนทางนี้
มุมตรงนี้แหละสวย
YouTube โอเค
หลังคาลง
เอา อ่ะมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
นี่แล้วหันทางนี้
เปลี่ยนมุมไปทางเหลอ
ก็นี่ไงมันสวยจริงๆเนี่ย
ไปเสือ
งั้นเอารูปลงก่อน
มันเป็นธรรมชาติ
นี่ไง
เออมันเห็นหมู่บ้าน YouTube ด้วยอ่ะ
หันมาทางนี้มันจะได้สวย
ให้เห็นบ้าน YouTube
เออเอานี่อ่ะไป
เอามา
วางก่อนเครื่องมือหาเห็ด
มันจะสารวันเตี้ยลงไหมเนี่ยนั่นเห็นไหมจับปุ๊บว่าสารวันเตี้ยลงปุ๊บเลยนะ
รวมจะลงค่อยไหมค่อย
<laughs>
ค่อยยอมผมเนี่ย
ของย่าสารวันเตี้ยลงอีกแล้ว
ย้อมผม
เตี้ยลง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 
โอ้ยอันนี้ก็อยู่เป็นคู่เลยเนาะ
ไม่ได้เลยว่ะเสือ
เขาอยู่เป็นคู่หูเลยและคู่เขาอยู่เลย
เออนี่ไงคู่กัน
เออ
เสือไปอยู่กลาง
เธอ
มา
เดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวของค่อยเน็ตมันหมุน
เอา
เอา
เตี้ยลงอ่ะ
แถวนี้สัญญาณมันไม่ดี
ไม่มีใครแล้วส่วนมีเสือหามีพี่แอน
เออ
ให้ถ่ายคลิป
ไม่ได้ เพราะว่าแม่ดาไม่มีกล้อง
อ่ะ
กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อนหนึ่ง หนึ่งสองสามแชะ เดี๋ยวค่อยไปแคปเอา
อ่ะ เสือส่งมาอ่ะ
เออ
ใครแชะแชะแล้วเหรอ
หนึ่งหนึ่งสองสามทางนี้
แชะแล้ว
ทางนี้ก็หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โพส
เอาโพสไปทางเดียวกัน
ท่าค่ะ
เรายังรักกันนะคะรักกันรักกันรักกัน
รักกันค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะญาติที่เปลี่ยนท่าค่ะ
<laughs>
อ๋อเปลี่ยนทางไหน
ทำยังไงก็ได้ให้ดูแบบดูดี
นี่ mini heart รัก FC ค่ะ
อ๋อรัก
ทำไง
รัก
FC
ได้ดู
FC
ได้
ดีค่ะ
ทุกคนค่ะ
ค่ะค่ะรัก
รับ FC ทุกคนค่ะ
FC นะคะ
เดี๋ยวกดภาพนิ่งให้เดี๋ยวกดภาพนิ่งให้เดี๋ยวกดภาพนิ่งให้
ขอหัวใจค่ะหัวใจทำไงคะ
ก็นี่ไงหัวใจ mini heart ก็พอแล้ว
นี่ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ป้าไทยบ้านมา
อ่ะ เร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสาม
อะไร
พี่ยูโรไปทางไหน
ฉันอยู่กลาง
เออ
ฉันหัวใจดวงกลาง
พอแล้ว
โอเค
พอแล้ว
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณ
Thank
ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
you
ที่มีความสุขแล้ว
นี่
ไปถ่ายให้เสือสิ
ก็ให้ได้กินได้อิ่ม
ก็คือสิ่งที่ดีๆและ
เสือยังไม่ได้เข้ามาเลย
เสือเขามีแคปได้
มิตรภาพ
ก็ได้แล้วไงเมื่อ
เขาแคป
ที่
กี้ไง
อ๋อ
เรามีให้กันและมี
เซลฟี่เซลฟี่
ไม่เสือ
ต่อกัน
ค่ะ
เขาเอาไปใส่เหรอ
เป็นความทรงจำ
เอา
มอบสิ่ง
นะคะที่
ไว้ไลฟ์สดแคปได้
ดีๆนะคะปีนี้
อยู่กับเราตลอดไปเนาะนะคะ
อ๋อโซ
นี่ไงเอาอีกเอาอีกเนี่ย
ค่ะที่เราไม่เคยลืมหนึ่งสองสาม
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้หรือไกลเราอยู่ใกล้กันตลอดเวลา
ถูกต้อง
อีหลีติ
อ้าวก็จริงค่ะเวลาไลฟ์สดก็เจอหน้ากันแล
อ๋อ ว่าอยากไก่ดอก
้
เออ
ว
เหม็นตด
<laughs> สำหรับวันนี้สวัสดี